ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของพญานาค โอวาทธรรมคำสอน หลวงปู่แสงญาณวโร สมัยอาตมายังเป็นเด็กน้อย อยู่บ้านเวินชัย เฮามักไปนอนพิงผนังกำแพงโบสถ์วัดบ้านเวินชัย มีแต่พญานาคมาหยอกมาผลักเฮาลง ล้มจากผนังโบสถ์ พวกนาคเขามาอารักขาเฮา ตั้งแต่น้อยจนถึงปัจจุบัน เขารู้ว่าเป็นคนมีศีล ในสมัยก่อนเป็นฆราวาส มีงู มีนาคเป็นหมู่ เป็นเพื่อน มีพ่อใหญ่เฒ่าตนหนึ่ง เฮาเรียกว่าศรีสุทโธ พญานาคราชศรีสุทโธเพิ่นนี้มีอิทธิฤทธิ์หลาย มีบารมีพอตน เพิ่นพาลูกน้องพญานาค สร้างปั้นพระพุทธเจ้า ไว้เหนือรูปิดปากรู ทางขึ้นนาค ในแม่น้ำชี ในวัดป่าบ้านเวินชัย มีพระพุทธรูปหลายๆองค์ เขาปั้นไว้กราบบูชา พระพุทธเจ้า พระศาสนา พวกนี้เขามีพรรคพวก มีหัวหน้าน้อยใหญ่ มันมีฤทธิ์แปลงเพศเป็นหยังก็ได้เวลานาคมาฟังธรรมกับอาตมา เขามาเป็นระเบียบดี นาคอยู่วัดบ้านเวินชัยนี้หลายๆเด้อ มันนอนเบียดเสียดกันในรู เสียงดังมาก มันเป็นวังนาค มีหลายๆรูคักๆ นาคขี้ดื้อก็มี นาคดี นาคชั่วก็มี คือคนนี่ละ มันหลง จักมันมักอย่างขี้ตม ขี้โคลน มันนอนกลิ้งอยู่พวกงู แต่พวกนาคนี้นำรักษาพระศาสนาดีเด้อ ลูกศิษย์ หลวงปู่ครับ พวกนาคนี้เกิดมาจากไส ทำบุญทำบาปถึงได้เป็นนาคครับ หลวงปู่ตอบ คนเฮานี่ล่ะ พอเวลาสิตาย จิตมันหลง จิตมันคิดอยากเป็นนาค มันตายก็เกิดเป็นนาค หลงอยู่ในขี้ตม บางคนก็ทำบาปหลายน้อยต่างกันเด้อ ให้พากันฝึกจิตให้ดี ให้จิตแก่กล้า พากันภาวนาเอา ดูจิตเจ้าของ ให้มันได้มากๆ ให้หลุดพ้นแห่งดีคัก ถ้าเวลาสิตายให้นึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ก็จะได้ไปในภพที่ดีนะ ลูกศิษย์ พญานาคกับเทวดาใครมีฤทธิ์มากกว่ากันครับ หลวงปู่ตอบ พญานาคมันมีฤทธิ์อำนาจหลายกว่าเทวดา พญานาคมีฤทธิ์หลายกว่าเทวดาเด้อ พญานาคมันยังหลงกิเลสหลงโคลนตมอยู่มันมีหัวหน้าปกครองกันเป็นลำดับมันติดอยู่แค่นิดเดียวมันก็ติดหลงเด้อ เทวดาเขาเบาบางความหลงแล้วเขามีศีลธรรมเขาปล่อยวางเรื่องฤทธิ์เขาผ่านมาหมดแล้วเขาบ่สนใจเรื่องฤทธิ์ดอกเขาเพียรภาวนามีศีลมีธรรมไปข้างหน้าต่อไป เขาบำเพ็ญฝึกจิตให้เป็นตามระดับตามบุญแต่ละคนไป ไผมีบุญหลายก็ได้ไปชั้นสูงขึ้นเป็นเทพเป็นพรหมไป จิตปล่อยให้มันคิดมันหลงมันก็หลงบ่ให้มันคิดมันก็บ่หลงให้รู้เหยียบกิเลสในจิตเจ้าของ หลวงปู่ท่านเมตตาเล่าให้โยมฟังว่าท่านได้มาปฏิสนธิในท้องมารดาบนพลดินทุ่งนาเป็นครั้งเดียวครั้งแรกที่ดาของบิดาท่านและมารดาในเวลาบ่ายๆบิดามารดาได้มีความรักและท่านได้มาจุติในท้องตั้งแต่บัดนั้นเด็กๆอาตมาก็มีแต่อยากบวชอยากบวชอาบุญบารมีเป็นเด็กก็หัดนั่งสมาธิภาวนาที่โพนทุ่งนาที่ไหนที่ถูกจริตนั่งแล้วสงบมีความสุขนิสัยตอนเด็กก็จะไปนั่งสมาธิเรื่อยไป อาตมาเป็นคนใจเด็ดเดี่ยวตั้งแต่เกิดตอนเด็กชอบไปนั่งรั้ววัดบ้านเวินชัยอำเภอมหาชัยชนะจังหวัดยโส วิ่งเล่นทั่วตามประสาเด็กก็มีหกล้มบ้างตกรั้วบ้างแต่ก็จะมีพญานาคตนหนึ่งแก่กล้าบารมีช่วยดูแลรักษาอาตมาตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบัน อาตมาเรียกว่าพ่อใหญ่ศรีสุทโธ พญานาคศรีสุทโธนาคราชอาตมาสิไปไสมาไส เดินทางเขาก็จะช่วยรักษาดีมากนั่งรถนี้ไฟแดงบ่มีติดเขาปิดตาตำรวจท่านหัวเราะ เทพบุตรเทวดาก็ลอยนำรักษาตอนเป็นฆราวาสไปทำงานที่จังหวัดขอนแก่นกับน้องชายบักมีพ่อใหญ่มีเฮาข้ามทางรถไฟละยืนรอน้องชายมันข้ามมารถไฟคือจากมาแต่ใส วิ่งมาแบบไวมาเฉียบเฮาข้ามหวิดพอดีเฉียดตายมาหลายครั้งแต่ก็บ่ตาย เพราะมันเป็นภพสุดท้ายเฮาทำยังไงก็บ่ถึงตายดอกนะมันต้องได้บวชมันจะต้องเพียรภาวนาสำเร็จในภพนี้อาตมาบ่มาเกิดอีกแล้วเด้อ อาตมากับพ่อตอนนั้นพ่อบวชเป็นพระแล้วได้ไปภูลังกาภาวนาบนเขานั้นสักระยะแล้วอาตมาได้ลงมาจากภูลังกากับพระพ่อพอลงมาถึงบ้านหัวเรือใหญ่จังหวัดสกลนครอาตมาได้ไปนั่งภาวนาบนพลใต้ต้นไม้ใหญ่ตอนกลางคืนก็ได้เห็นธรรมได้ธรรมมันสว่างไสวสีทองอารามจนบอกบ่ถูกพุ่นละพวกเทพเทพบุตรเทวดาต่างพากันมากราบสาธุการนำเสียงสาธุดังสนั่นหวั่นไหวไปถึงสามแดนโลกธาตุแผ่นดินไหวฟ้าสะเทือนก็ว่าได้ และหลวงปู่ท่านที่เมตตาเล่าให้ญาติโยมฟังว่าวัดป่าดงสว่างธรรมที่ตรงนี้เคยเป็นวัดมาแต่สมัยอนันตกาลแล้วที่ดินวัดดงสว่างธรรมนี้เป็นที่สัปปายะมันเป็นวัดวาอารามมาแต่สมัยอนันตกาลมาพุ่นมีมานานนมละบ่แม่นแต่เป็นวัดตอนอาตมามาสร้างนี้ดอกดินตรงนี้เคยเป็นวัดก็เป็นวัดตลอดไป สมัยพุทธกาลที่ผ่านมาเคยมีพระสงฆ์เพิ่นมาเพียรภาวนากันจนบรรลุธรรมแล้วสำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็มีหลายองค์ที่ปรากฏเห็นนะที่ดินดีอยู่จังว่าอาตมากลับมาอยู่วัดได้ภาวนาใต้ดินวัดนี้มันเป็นเมืองบาดาลของพวกพญานาคมันหลายคักคักเขาเบียดเสียดกันอยู่หลายโตเขาก็มาอารักขาอาตมาบ้างก็ขึ้นมาฟังธรรมกับอาตมาก็หลายพวกนี้มันบ่มีกายหยาบแบบมนุษย์ดอกมันมีฤทธิ์หลายเขาอยากแปลงกายเป็นจังใดก็ได้แต่เขาศรัทธาพระศาสนาจังว่าวัดนี้มันมีน้ำกินน้ำใช้หลายเจาะบาดาลลงใสก็เจอแต่น้ำเปิดหมดมือหมดคืนก็บ่มีหมดเด้อน้ำใสจนกินก็ได้ใช้อย่างอื่นก็ได้น้ำใสดีนะ น้อมกราบในครูบาอาจารย์หลวงปู่แสงญาณวโรท่านเมตตาเล่าให้ญาติโยมฟังช่วงถวายน้ำปานะวัดดงสว่างธรรมตำบลโคกนาโกอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธร ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับคุณวิทิตทองเนตรผู้บันทึกมาณที่นี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ